หญ้าตรงหน่อไม้ฝรั่งให้เสร็จต่อจากเมื่อวานแล้วก็จะเก็บผลไม้จะไปเก็บราสเบอร์รี่ เอาราสเบอร์รี่ก่อนโอ้ยแย่งกันสุกดูเพื่อนๆนี่ กูดเบอร์รี่เนี่ย กูดเบอร์รี่เอาไว้ก่อน เอาไว้นี่ก่อน อันนี้ก็เคอร์เรนต์สีแดงก็เอาไว้ก่อนนี่จะเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็เก็บยากไม่เหมือนหมอนนะหมอน เขย่าเขย่ากระร่วงอันนี้เก็บ ยากหน่อยเคอร์เรนต์สีดำนะคะ ทำน้ำผลไม้ไปหมักเหล้าอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวขอถอนหญ้าตรงนี้ให้เสร็จก่อน ถอนหญ้าบ้างเก็บผลไม้บ้าง <laughs> ทำไปเรื่อยๆเนาะ เสร็จแล้วนะคะนี่ ทีนี้ก็รอเปิดน้ำรด นี่ได้อาหารกระต่ายแล้ว ป่ะทีนี้จะไปถอนหญ้าแถวๆตรงนั้น ผลไม้เดี๋ยวค่อยเก็บตอนเย็นๆ สี่โมงเย็นแล้วเพื่อนๆนี่ มายายจะถอนหญ้าตรงนี้นี่อยู่ในร่มตรงนี้ น่าเสียดายบางอันก็ ยอดหายไปแล้ว ทำงานในร่ม อันในหัวเสียยายตัดทิ้งถอนทิ้งหมดเลยหัวเสียนี่ หัวเสียแบบเนี้ย สวย แต่หัวมันเสีย อันนี้ก็ขี้เกียจเอาไว้นี่กระหล่ำปม เอาไปให้กระต่ายกิน งานเหนื่อยๆอากาศร้อนๆเพื่อนๆ เก็บผลไม้ไปปั่น น้ำผลไม้รวมก่อน ปั่นน้ำผลไม้รวม อันนี้เคอร์เรนสีดำนะคะ หอมหอม อันนี้ราสเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวว่าจะเก็บอยู่เย็นนี้แต่ว่า ยังร้อนอยู่ ทำงานอย่างอื่นก่อน อันนี้ยายเก็บไปนิดนึงไปปั่น อากาศร้อนๆ ปั่นกินชื่นใจ น้ำผลไม้ปั่น แล้วก็จะเอาสตรอเบอรี่อีกนิดนึงรวมกัน เชอรี่ไม่เอาเพราะว่า มันต้องแกะเม็ด ยายเอาแบบเร่งด่วนนะนะ เร่งรีบเร่งรีบ เอาเพื่อนๆเอ้ยถ่ายคลิปตั้งนานคุยตั้งนาน ไม่ได้กดกล้อง <laughs> อยากจะหัวเราะ ให้ฟันหลุด <laughs> ไม่รู้คุยอะไรไปมั่งไม่คุยแล้วแหละ บอกบรรยายรสชงรสชาติ บรรยงบรรยายรสชาติไปจน ที่ไหนได้ อุ้ยนี่มันเริ่มสุกแล้วนี่มันเริ่มร่วงแล้วเพื่อนๆเอ้ยทำไม่ทัน เอาสตรอเบอรี่ไปใส่ด้วย ไม่ได้เก็บนานนะสตรอเบอรี่ ไม่ได้เก็บนานนะ มันก็มีเหลือให้เก็บอยู่แล้วนี่เห็นไหมล่ะ เอานี่โอ้ตรงนี้เก็บแต่ตรงนี้เลยนี่เพื่อนๆโอ้โห เก็บแต่ตรงนี้เลยนี่ โอ้ลูกใหญ่ๆไปปั่นเสียดายเด้ อันใหญ่ๆไปให้พี่หมื่นกิน แล้วเอาลูกเล็กไปปั่น อู้ฮู้ฮู้นี่ ใครว่าสตรอเบอรี่ใหญ่หมดว้ายนี่ แม้ตอนนี้มันไม่เน่าแล้วฝนมันไม่ตก นี่นี่อันใหญ่ เห็นไหม ดูตั้งใจว่าจะมาเก็บนิดเดียวจะเอาไปปั่น ถอนหญ้าอยู่นะเนี่ย ถอนหญ้าอยู่ หิวน้ำเข้าไปว่าจะไปเอาน้ำผลไม้กินที่เหลือเมื่อวาน น้ำผลไม้ไอ้นั่นอะ น้ำเชอรี่เข้าไปที่ไหนได้พี่หมื่นกินหมด ก็เลย ออกมาหาเก็บผลไม้ว่าจะไปปั่น นิดเดียวผลสุดท้ายก็ดูดิ <laughs> นิดเดียว ไปไปไป นี่นะคะได้ลูกหม่อนด้วยลูกหม่อนเหลืออันนี้กิน เอาไปให้พี่หมื่น เสียดายมันลูกใหญ่ๆมานายจะปั่นก่อนเด้อ เสร็จเรียบร้อย ได้คนละแก้วนะคะโอ้ยเย็นเย็น คนคน มาทีนี้ก็ มาดื่มกันนะคะเพื่อนๆโอ้ยนี่โอ้ยมองเห็นปะโอ้ยมันไม่เห็น นี่โอ้ยโอ้ยมามามาลูกมามาอวดเขาหน่อยเลยลูก โอ้ยมองไม่เห็นมันดำมันมองไม่เห็น ใส่น้ำแข็งมาด้วยโอ้ยเพื่อนๆมาเด้อ ชื่นใจ ลูกมอน แล้วก็ เคอเรนสีดำ แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็ ราสเบอรี่ มีเยอะแยะ ถ้าจะใส่เชอรี่ก็ใส่ได้ใส่ได้หมดแหละ คนมากเลย ใส่นมด้วยนะ หวานหวานเปรี้ยวๆ ดูสวยงามแล้วใช่ไหมเนี่ย เพื่อนๆ <laughs> ร้อนๆ เข้าบ้านไปปั่นน้ำปั่นมากิน เก็บผลไม้ในสวนนี่แหละไปปั่น พยากรณ์อากาศบอก ตอนหกโมง ตอนหกโมงฝนจะตก ชั่วโมงนึงนู่นมาแล้วนู่น ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงเดียวเอง ยายไปเก็บไอ้นั่นก่อนดีกว่ามั้ง คงไม่ตกหรอกแต่ว่าไปเก็บก่อน ไอ้ราด ราดเบอรี่น่ะ กลัวฝนตกมาแล้วมันจะ มันจะร่วง เหลือนิดนึงฝั่งโน้นเออแค่นี้ก่อนแหละ ไปเก็บไอ้นั่นก่อน ตอนแรกว่าจะเอาให้เสร็จ แต่พอดี นั่นได้ยินเสียงฟ้าร้องก็เลยพอแล้วแหละ มันเหลือแค่ตรงนี้นี่ หกโมงแล้ว มันบอกว่าหกโมงฝนจะตกได้ยินเสียงฟ้าร้องแต่แค่ชั่วโมงเดียวคงไม่ตกหรอกคิดว่ายายคิดว่านะ ขอเก็บก่อนเด้อ โอ้ยลืมเอากระป๋องไอ้นั่นมาสะพายเก็บ ไม่เอาแล้วเพื่อนๆเข้าบ้านดีกว่าได้ยินเสียงฟ้าร้อง แล้วโทรศัพท์มันบอกว่าแจ้งเตือน ฝนตกพายุฟ้าคะนอง เออ มันแจ้งมา ก็เลย ไม่เอาดีกว่าถ้ามันมืดอย่างนี้ยายไม่เป็นไรหรอกแต่เห็นเมื่อกี้ได้ยินเสียงฟ้าร้อง ก็เลยกลัว นี่มาแล้วยายวิ่งมาปิด มาปิดเอ่อบ้านผัก ดูดิ มันแม่นขนาดไหน <laughs> มันแม่นขนาดไหน ยังไม่ถึงบ้านเลย <laughs> แม่นขนาดไหน <laughs> แม่นไม่แม่นก็ดูเอาดิเพื่อนๆ โอ้ยเชอรี่ยาย โอ้ยดูดิ หวังว่าไม่โดนมากนะ หวังว่าลูกเห็บไม่ตกนะ คือมันบอกว่าพายุ ก็มันมาได้ทุกอย่างเลยเนาะ มันเตือนว่าพายุ มันไม่ได้บอกว่าฝน มันบอกว่าพายุ ก็คือได้หมดทุกอย่าง ทั้งลม ทั้งฝน ทั้งลูกเห็บ อะไรก็แล้วแต่เนาะ เออ นั่นแหละ <sighs> ดีนะที่ยาย ที่ยายตัดสินใจเข้าบ้าน ยายพุกถอดเสื้อผ้า ถอดเสื้อผ้ายังไม่ได้เข้าบ้านเลย ดูดิ วิ่งไปปิดบ้านผัก แต่มันบอกว่าชั่วโมงนึง มันจะต่ออีกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ดูก่อน <sighs> เพิ่งจะถอดเสื้อผ้าอยู่ในโรงรถเมื่อกี้ ถ้าลูกเห็บตกทำไงล่ะเนี่ย ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยอะ กระป๋อง กระป๋องไปปิดก็ไม่ได้ ถ้าลมมามันก็ปลิวไปเลย อันตรายไว้แบบนี้ดูดิ ฝนตกแดดออกแบบนี้ หวังว่าชั่วโมงหนึ่งหยุดอย่างที่เขาบอกนะ ทีนี้ก็เชอรี่ก็จะเน่าเพื่อนๆ ฝนตก แต่ว่าวันนี้วันเดียว โอ้ดูลงมาอย่างแรงเลย ไม่น่าเชื่อ <laughs> ยายยังไม่เชื่อเลย ว่าชั่วโมงหนึ่ง ยายว่าโอ๊ยยายเก็บราสเบอร์รี่ดีกว่า ชั่วโมงเดียว คงไม่ตกเยอะหรอก แต่พอได้ยินเสียงฟ้าร้องก็เลยเออกลัว ดูดิ หกโมงแล้วไปทำกับข้าวให้พี่เมินดีกว่าโอ้โห เพื่อนๆ แม่นไม่แม่นก็ดูเอาเนาะ <laughs> เพื่อนจ้า แม่นไม่แม่นก็ดูเอาจ้า มันบอกว่าหนึ่งชั่วโมง <laughs> หนึ่งชั่วโมงจ้านี่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก มันยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหรอก ประมาณสามสิบนาทีแหละ เมื่อกี้ที่ตกไป เนี่ย เหลือปล่อยปล่อย <laughs> เอ้ยเนาะดู ฟ้าสว่างแล้วจ้า ยายไม่เข้าแล้วแหละ สวนพอ แค่นี้แหละ